สวัสดีครับทุกคน ชาว Car Craze สายซีดานสปอร์ตและขับสนุกตัวจริงทั้งหลาย ลองจินตนาการดูสิครับ ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่ Honda Civic กลับมาพลิกโฉมครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่ซีดานยอดนิยมที่เคยครองใจคนไทยด้วยความ sharp และ Fun to Drive แต่ครั้งนี้มันทะยานสู่อีกระดับด้วยแพลตฟอร์ม e:HEV Sport Hybrid Generation ใหม่ ที่อัปเกรดระบบไฮบริดให้ดุเดือดยิ่งกว่าเดิม ผสานเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Atkinson Cycle กับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ที่พ่นพลังรวมทะลุ สองร้อย แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร เพิ่ม responsiveness จากรุ่นก่อน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำให้เร่งจาก ศูนย์ ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาแค่ เจ็ดจุดห้า วินาที สัมผัสความทะยานที่ sharp และ accelerating บนโค้งทางด่วนหรือเลี้ยวซอกซอยรถติด โดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมัน เพราะโหมด อี วี ล้วนวิ่งไกลถึง ร้อย กิโลเมตร และอัตราประหยัดน้ำมันรวมสูงถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ทำให้ค่าใช้จ่ายรายเดือนลดลงเกือบครึ่ง เหมาะสุดๆสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการทั้งความสปอร์ตและความฉลาดประหยัดในคันเดียว ลองนึกภาพซีดานคันนี้กำลังฟาดโค้งด้วยดีไซน์ใหม่ที่ aggressive และ aerodynamic กว่าเดิม ไฟหน้า Full L E D แบบ Slim Sequential ที่ส่องสว่างคมชัดไกล สองร้อยแปดสิบ เมตร กริลหน้า Honeycomb สีดำด้านที่ดุดันขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผสานสปอยเลอร์หลังและ diffuser ทรง Type R Inspired ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ ที่ยึดเกาะพื้นเปียกชื้นได้มั่นใจกว่าเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ทุกการขับขี่รู้สึก precise และ addictive ไม่ว่าจะขับคนเดียวไปทำงาน หรือพาแฟนไปเดท มันคือ ultimate daily driver ที่ sporty อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสาร ห้า ที่นั่งกว้างขวาง อัปเกรดให้ Futuristic Premium ด้วยแดชบอร์ด Honeycomb Mesh และเบาะ Sport Bucket ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อม side bolster แน่นหนึบ รองรับแรง G ได้ดีเยี่ยม ลดความเมื่อยล้าจากการขับยาวๆ ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถม Panoramic Moonroof ขนาดใหญ่ ที่ลดความร้อนจากแดดไทยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยให้ห้องโดยสารสว่าง Ventilated ด้วยระบบ Climate Control สอง โซน ที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และหน้าจอสัมผัส สิบจุดสอง นิ้ว คู่กับ Driver Display สิบสามจุดสาม นิ้ว รุ่นใหม่ เชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay Android Auto กับ Honda Connect Gen หก ที่สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย และ เอ อาร์ Navigation Overlay เส้นทางจริง ช่วยให้คุณนำทางหรือสตรีมเพลงโปรด โดยไม่ต้องละสายตา สร้างความ Immersive ในทุกการขับขี่ ไม่ว่าจะ Rush Hour หรือ Road Trip ส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยก้าวหน้าด้วย Honda Sensing Elite ชุดใหม่ เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินถนนและมอเตอร์ไซค์ไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ระบบรักษาเลนที่ปรับพวงมาลัยเองแบบ Predictive และ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow ที่ตามรถหน้าในรถติดได้ Smooth ทำให้คุณขับขี่ได้อย่าง Confident โดยไม่กลัวเซอร์ไพรส์จากรถตัดหน้า ด้วยโหมดขับขี่ Sport Plus ที่ปรับ Suspension Adaptive Damper ให้แน่นหนึบยิ่งขึ้น ห้องโดยสารยังเงียบสงบด้วยฉนวนอะคูสติกใหม่ ลดเสียงลมและยางลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผสาน Bose Premium Sound สิบสอง ลำโพง ที่ทำให้ทุกเพลงรู้สึก Alive ส่วนความ practical ก็เด่นด้วยท้ายรถจุสัมภาระ ห้าร้อย ลิตร พับเบาะแบนได้ รองรับ Wireless Charging และ ยู เอส บี-C เร็วแรงหลายจุด ช่วยให้คุณขนของช้อปปิ้ง หรือ gadget ไปเที่ยวได้สะดวก โดยไม่เสียความ sporty ราคาเข้าถึงง่ายสำหรับความคุ้มค่า รุ่นฐาน eHEV EL เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้ไฮบริดพื้นฐานและฟีเจอร์ครบ ในขณะที่รุ่นท็อป eHEV RS อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อม Full Spec ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันคือ Smart Choice สำหรับคนที่รักการขับจริง ๆ สรุปแล้วครับ สองพันยี่สิบเจ็ด Honda Civic คือซีดานสปอร์ตไฮบริดที่ Thrilling และ Outstanding ที่สุดในปีนี้สำหรับใคร ที่ต้องการความ sharp แบบ iconic ผสานไฮบริด Powerful มันไม่ใช่แค่รถ แต่คือ Adrenaline Partner ที่ช่วยให้ทุกการขับกลายเป็นความสนุก ถ้าพร้อมฟาดโค้งแล้วไปจองที่โชว์รูม Honda ใกล้บ้านเลย แล้วมาบอกในคอมเมนต์ว่าฟีเจอร์ไหนที่ทำให้คุณอยากเหยียบคันเร่งมากที่สุด สมัครสมาชิก Car Craze ไว้ ไม่พลาดรีวิวซีดานเดือดๆต่อไปนะครับ บาย